สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้แม่กับเฌอแตมนะคะ ก็ได้ของขวัญกล่องใหญ่เป็นของขวัญปีใหม่จากคุณครูนกเล็กนะคะ ช่องครูนกเล็กนะ กล่องใหญ่มากเลยดูสิ
เป็น เป็นแค่เนี้ย
เฌอแตมเป็นอะไรคะ
เป็น
เป็นสไปเดอร์แมน เป็นอะไร
ผี ใช้เอง
<laughs> มาแม่แกะแล้วนะ
อะไร
โอ้ อะไรเนี่ย
อะไร
ว้าว เป็นการ์ดน่ารักมากเลยค่ะ
อะไรนะ อะไรนะเนี่ย
ใจเย็นๆก่อนมาอ่านการ์ด
คุกกี้แกคุกกี้ คุกกี้
ขอให้น้องเฌอแตมและครอบครัวมีความสุขมากๆ ครูนกเล็กกับน้องถูกใจขอมอบของเล่นและคุกกี้แสนอร่อยแทนความรู้สึกดีๆที่มีต่อกันนะคะอุ้ยขอบคุณมากเลยนะคะ ครูนกเล็กกับน้องถูกใจนะการ์ดมาน่ารักมากเลย โอ้ เดี๋ยวมาแม่ดู ว้ายของเล่นน่ารักมากอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
ของแม่
แม่กับ
อ่ะเอา อ่ะคุกกี้ของเฌอแตมของเล่นของแม่โอเคไหม
เขามา ของแม่
<laughs> ก็ของแตมหมดแหละแม่เอาไว้ดูดูไหนก่อน
อันนี้
อ่าโอเค โหน่ารักมากเลยอะค่ะ เป็นกล่องเครื่องประดับ อ่ะ เท่าที่แม่ดูนะมันจะต้องเป็นกล่องเครื่องประดับที่เปิดมาแล้วมีเพลงไหม
มีเพลง
ตรงนี้บอกว่าให้เล่นตั้งแต่สามขวบขึ้นไปนะคะเฌอแตมก็อีก เดือนหนึ่งก็สามขวบและเล่นได้เล่นได้
ไม่ใช่เหรอ
แม่ก็หมุนหมุนอืม
ดูอะไรอ่ะ
อืม
มันเป็นอะไร
อืมออกมาแล้ว อืม มีคาถาด้วย
ช้า
คาถา อ๋อ นี่ต้องหมุนอันนี้ออก
เช เช กระชาบิง
ปิ๊งฉันจะเป็นนางฟ้าหรือเปล่าคะหรือเป็นเจ้าหญิงเป็นอะไร
เป็นมังคะ เพราะมีแหลม
อืมแม่ออกให้ หิ้วได้นะคะกล่องเครื่องประดับโอ้โหเฌอแตม โอ้โห มีอะไรบ้างคะน้ำหอม โลชั่นหรืออะไรนะ โอ้มันต้องอยู่อย่างนี้แน่เลยใช่ไหม ใช่ไหมขอแม่ดูกล่องก่อนนะ
อันนี้ว่าเป็นบกหู
อ๋อมีแหวน
มีแหวนไข่ มี อุ๊ย อะไรอ่ะ ดิ้งดิ้ง
มีจิวเวลรี่มาให้อันเล็กๆ
ไม่ได้หรอ
อันนั้นนะคะแป้งหรือเปล่า ก็มีนะคะ ตุ้มหู มีสร้อย ใช่ไหมมีอันนี้คือลิปสติก มีน้ำหอมหรือเปล่าอันนี้นะ
เอา
น้ำหอม
เอาออกได้ไหม
สบู่โลชั่นไหนคะ
เอาออกได้ไหม
เดี๋ยวแม่ดูซิแม่ดู เปิดได้เปล่า นี่ไง เปิดได้ให้เฌอแตมเล่นแต่งตัวนะคะ แล้วก็น่าจะมีเสียงด้วยล่ะ เดี๋ยวต้องใส่ถ่านก่อน
มันจะมี
อ๋อ
ไงค่ะนะ
นี่เดี๋ยวต้องให้ เดี๋ยวต้องแม่ต้องใส่ถ่านก่อนนะคะ มันน่าจะมีเสียง เวลาเปิด น่ารักมากเลยค่ะ ถูกใจแม่กับเฌอแตม ขอบคุณน้องถูกใจนะคะ ขอบคุณคุณแม่คุณครูนกเล็กนะคะ ต่อไปเรามาดูคุกกี้กันดีกว่า นี่ โห น่ารักมากเลยค่ะ การ์ดมีการ์ดติดมา
วดวดวด อ๋อ
ครูนกเล็กกับน้องถูกใจนะคะ
ถูกครับ ให้ เธอตรงนี้
คุกกี้เป็นช็อกโกแลตชิพค่ะ
ไป เป็นเด็ก จิบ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  นี่ ให้ตัว กินตัวหรอกินที่แท้ ที่ดูเจวิหรอเฮเจวิตัว เฮเจวิตัว
เฌอแตมเฌอแตมอ๋อ คุกกี้มีอัลมอนด์กับช็อกโกแลตชิพนะคะ
แฮ แลบู กินแฮนดบี แฮน
อืม
ดวีกินดวี
เฌอแตม
กินดวีกินดวี
ชิมคุกกี้เลยไหมคะลูก
ตัว ดีละลิงที่กติกา
เดี๋ยวแม่ชิมคุกกี้ก่อนนะเฌอแตมไม่มีสติไปแล้วอะ
ทองกู จำ กินดูเอ็นกินเทเตโตโค เอจะเป็นชิโต
อืมหอมมากเลยค่ะ
ไอ ไอ กินดวีดวีดวี
อืม
ของที่ตา ตาตาตา
อร่อย ขอบคุณมากเลยนะคะ แม่ก็ขอให้ เอ่อคุณครูนก
ชุบไปแล้วชุบไปแล้ว
คุณครูนกเล็กแล้วก็น้องถูกใจนะคะ
ชุบไปแล้ว ค่ะ
มีความสุขสมหวังสมปรารถนาสุขภาพแข็งแรงทั้งครอบครัวนะคะ
ปิ้ง ปิ้งปิ้งปิ้ง
สวัสดีปีใหม่ค่ะ คลิปนี้แม่กับเฌอแตมก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายบ๊ายบา
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ย ฉะนั้นเราก็จะไป
เอา
กันเลย รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว นี่พีชจัมโบ้สีทอง เปิดดูกันเลย